ให้เสียงภาษาไทยเลยนะโม โอ้ย นี่จิกไปก่อนแล้วกันนี่จิกก็เพื่อนนะจิกกะจิกอะไรไม่รู้นี่ โอ้ย ไปตรงนู้นดีกว่าไปสวนดีกว่ากูดบายที่เจอวู้ฮู้ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าและนี่คือ หมาเฉาก๊วย กาก กาก กากเฉาก๊วยหายไปเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหมาแพนด้าเฮ้ยอะไรเนี่ยถ่ายอะไรเนี่ย เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ยเฮ้ยได้ออกกล้องด้วย เฮ้ยดมก่อนดมก่อน เฮ้ย กระดิกหางไปหนึ่งทีกันกระดิกหางกระดิกหางก็ตายก็ตายโอ้ย นาทีสวัสดีฉันชื่อแพนด้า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  แพนด้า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  บายบายนะ เฮ้ยบายบายไปถ่ายกล้องไปนี่มองอะไรนะโอ้ย เฮ้ยสวัสดี สวัสดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่เจ้าขี้โคลนมันหนึ่งทีว้าย มาเยอะเลย และนี่คือ น้องไก่ เฮ้ยอะไรเนี่ยถ่ายอะไรเนี่ยโอ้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 ยกลัวกลัวกลัวโอ้ยถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายอะไรเนี่ย โอ้ยถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยกำลังหาของกินอยู่โอเคก็ได้ เอ้ยอยู่กันเป็นกลุ่มนี่แหละสบายสุดแล้วนะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่กันเป็นกลุ่มนี่แหละสบายสุดแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ่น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 นะ โอ้ยโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดโอ้ย จิกเลยจิกเลยอย่าเบียดอย่าเบียด โอ้ยแล้วข้างบนนี่ถ่ายอะไรเนี่ยวะ ว้าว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  ว้า เฮ้ย เฮ้ยสวัสดี สวัสดี สวัสดียูทูบ เฮ้ยอะไรเนี่ยได้ออกกล้องด้วย โอ้ยถ่ายคลิปภาคกันหรือ โอเค ภาคอะไรดีเนาะ มีตัวหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวจะไปภาค ภาคมิมิเตอร์หนูกัน เฮ้ยว่าไงถ่ายกล้องทำไมเนี่ยหาของกินนะอุ้ยตาบอดอยู่เนี่ยอุ้ยหาอะไรไม่เจอเนี่ยที่ดมดมดมดีกว่า อุ้ยดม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  ดมดมดม อุ้ยนั่นหมา